หลังจากเหตุการณ์นี้สงบไปอย่างที่บอกนะคะว่าเอ่อทางท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณสุริยชัยรวิวรรณ
ครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ห้องพักชั้น สิบหก
อืม
ของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ซึ่งมีความสูง สามสิบแปด ชั้น
ครับ
ลุกลามเสียหายทั้งห้องเลยนะคะเป็นห้องขนาด หกสิบ ตารางเมตรแต่ว่ายังไม่สามารถระบุสาเหตุแล้วก็จุดเกิดเหตุได้ละค่ะเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ครับ
ตอนนี้ก็อพยพผู้พักอาศัยกว่า หนึ่งพัน คนซึ่งมีทั้งผู้สูงอายุเด็กชาวไทยชาวต่างชาติลำเลียงกันค่อนข้างลำบากนะคะเพราะว่าต้องพักชั่วคราวที่สวนหย่อมชั้นเจ็ดก่อนลงสู่พื้นที่ปลอดภัยเนื่องจากว่าลิฟต์ใช้งานไม่ได้คนเจ็บมีประมาณสักยี่สิบคนสำลักควันค่ะเคสสีแดงคือหญิงชราที่ชั้นสามสิบสามหมดสติด้วยแล้วก็กำลังทำ ซี พี อาร์ ก็ได้สติแล้วแล้วก็นำลงมานะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เขาบอกว่าแต่ว่าเท่าที่เบื้องต้นนะเท่าที่ตรวจสอบก็ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างของตึกแต่ว่าก็ต้องใช้เรื่องของการระบายควันอันนี้ก็คือคำให้สัมภาษณ์ตอนหลังที่เกิดเหตุนะคะนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าทางเขตบางกอกน้อยใช่ไหมคะก็จะมีการจัดให้ลงทะเบียนใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ประสบภัยด้วย
ใช่ ทางด้านของผู้ในการเขตบางกอกน้อยนะครับ ผอ.นพพล
ค่ะ
มนมนัสสิทธิ์นะครับ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของทางเขตท่านก็ลงพื้นที่ด้วยเหมือนกัน บัญชาการเหตุการณ์ในในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งก็อย่างที่คุณบอกนั่นแหละว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้คอนโดมิเนียมย่านปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับ ก่อนบ่ายสองโมงเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของอาคารชุดนะครับ ซึ่งไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับจากการตรวจสอบในเบื้องต้นก็นะครับ อย่างที่คุณบอกว่านะครับ เหตุเกิดที่บริเวณห้องพักชั้นที่ สิบหก นะครับ ลุกลามเสียหายไปทั่วห้องนะครับ ขนาดห้องก็ หกสิบ ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่านะครับ เพลิงนั้นเกิดจากจุดใดหรือสาเหตุใดนะ ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ
อืม
ซึ่งนะครับทางด้านของสำนักงานเขตบางกอกน้อยเองนะก็ได้มีการจัดตั้งนะครับ เป็นศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำนักงานเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เพื่อให้ความช่วยเหลือนะครับ ประชาชนในด้านต่างๆ พร้อมทั้งออกหนังสือรับรองกรณีผู้ประสบภัย เพื่อนำไปยื่นขอรับการสงเคราะห์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ สถานีดับเพลิงและก็กู้ภัยบางขุนนนท์ สถานีตำรวจนครบาลบางยี่ขัน อาสาสมัครป้องกันภัยผ่านพลเรือนเขตบางกอกน้อยศูนย์เอราวัณนะครับ ศูนย์บริการสาธารณสุข สามสิบ วัดเจ้าอาม กองทัพเรือ
ค่ะ
มูลนิธิต่างๆ
อืม
นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มนะครับ จากทางด้านของผู้แทนในพื้นที่
ค่ะ
ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม นะคะนี่ค่ะนี่ก็โอ้เห็นเจ้าหน้าที่วันนี้ทำงานกันหนักเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามได้นะคะนี่ค่ะ